ธรรมะน่ะ ถ้าเราไปแสวงหามันก็ไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเราหยุดได้เมื่อไหร่ก็จะเห็น ที่เราภาวนาเราไปแสวงมานะมาวัดเพื่อมาเร่งความเพียรเพื่อหาธรรม แต่ไม่เข้า มามาเร่งความเพียรหาธรรมแต่ไม่เคยหยุด แม้แต่นั่งภาวนาก็ไปเอาความโลภเอาสังขารมาเป็นสรณะเรา เอ่อความที่พุทธเจ้าไม่ให้ เอาตัวนั้นมาเป็นสรณะแต่ในลักษณะคือมาเอามาทำตามที่พุทธเจ้าสอนแต่สตินั้นนะไม่ได้ตามตามเลย ไม่ได้ทำตามเลยฮะทั้งนั้นน่ะร่างกายไม่ทำตามแต่สติต้องทำตามฮะ สติเราต้องหยุดให้ได้ มันก็เป็นสอดคล้องธรรมะหลวงปู่ดูล คิดเท่าไหร่ไม่รู้หยุดคิดถึงจะรู้แต่ต้องอาศัยความคิดถึงจะรู้รู้อะไรหยุดแล้ว หยุดเท่านั้นเองโยม ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดคำพูด หมดคำอธิบายฮะ น่ะมันจะไม่มีเลย ทั้งนั้นน่ะถ้าใครเจอธรรมะตรงนี้ เขาจะพูดได้คำเดียวว่าไม่มีอะไร จะไม่มีอะไร ธรรมะทุก ที่พูดถึง ถามว่าใครเคยเห็นเคยเจอไหม อาตมาคิดว่าคนที่มาทำมาภาวนานี้เคยเจอฮะ เคยเจออยู่ถ้าไม่เจอจะไม่เข้าวัด ถ้าไม่เคยเจอไม่บวชชี ถ้าไม่เคยเจอก็ไม่รักษาศีล การที่เรา รักษาศีล บวชชีภาวนานี่คือเจอแล้ว แต่ตอนเจอไม่ได้บอก เพราะตอนเจอก็ไม่รู้ ว่าเจออะไร แต่ผลของการเจอนั้นน่ะทำให้เราเข้าวัด แล้วก็พยายามภาวนาขึ้นไป ผลของมัน แต่บางคนก็เจอหนึ่งนาที พอจะเจอปุ๊บตอนนั้นไม่ได้ภาวนาหรอกนั่งเฉยๆก็เวิ้งว้างขึ้นมา จิตมันลงรวมไปเลยเองปื๊ดเข้าไปสู่ภายใน สู่ภายในปั๊บร่างกายหายหมด ทำไมไม่มีร่างกาย ก็ตกใจ ทำไมร่างกายเราไม่มี ทำไมกิเลสไม่มี ทำไมไม่มีอะไรเลย มันเวิ้งว้างไปหมดเลย ก็ตกใจ ก็มาถามอาจารย์ เจอปุ๊บบางคนก็เจอเป็น ชั่วโมง <coughs> บางคนก็เจอเป็นวัน บางคนก็เจอเป็นเดือนนะ และเจอตรงนี้ มันเจอครั้งเดียวก็จำนะ ไม่ไม่ใช่ไม่จำนะเจอครั้งเดียวก็จำนะ เพราะมันเป็นพลังงานหนึ่งของธรรมแท้มันจะลืมไม่ได้ มันจะเกิดความจำจำอะไรจำอยู่กับความว่าง กับผู้รู้อยู่กับความว่างตรงนี้มันจำ